สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตเด็กบ้านนอกครับวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมภาพบรรยากาศทุ่งนาข้าวนาปรังยามเย็นครับเพื่อนๆตอนเย็นๆ อากาศก็ยังร้อนอยู่ครับตอนเย็นถึงจะเย็นแล้วครับเพื่อนๆแต่เราพยายามมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ ชมกันครับ เหมือนเดิมครับเราอยู่ ใกล้ๆทุ่งนาเราก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งนาให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆครับเพื่อนๆอัปเดตให้เพื่อนๆได้ ชมทุกวันครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับข้าวยังไม่สุกหมดครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากมาตอนช่วงเย็นครับก็มาปั่นจักรยานเล่นได้ครับเพื่อนๆทางเป็นทางคอนกรีตครับเพื่อนๆรอบทุ่งนา เป็นทางที่ทำใหม่เสร็จใหม่ๆครับทางสวยครับเพื่อนๆทางโล่งครับเพื่อนๆไม่มีรถวิ่งครับเพื่อนๆสามารถเดินออกกำลังกายขี่รถจักรยานออกกำลังกายได้เพื่อนๆ บรรยากาศก็ ข้าวเหลืองเต็มทุ่งนาครับเพื่อนๆ ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆก็มาเดินเล่นได้ครับ ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศข้างทางเราเพื่อนๆนี่ ถนนของเราเป็นถนนคอนกรีตสวยมากเพื่อนๆ ขี่รถเล่นได้ ชมบรรยากาศทุ่งนาได้เพื่อนๆไม่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเลยเพื่อนๆบรรยากาศเป็นธรรมชาติ ไม่มีอะไรรบกวนครับเพื่อนๆขี่รถเล่นออกกำลังกายเดินออกกำลังกายเล่นตอนเย็นๆตอนเช้าๆก็ได้ นาข้าวก็ยังมีอยู่ให้ชมกันเพื่อนๆ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นนาปรังเยอะมากครับเพื่อนๆหลายร้อยไร่ครับเพื่อนๆ เป็นพันๆไร่ครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่าแต่ว่าเยอะมากเพื่อนๆเพราะว่า มันมี ที่สุกก่อนสุกหลังครับเพื่อนๆก็ทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆแต่บรรยากาศข้างทางแถวนี้ก็ยัง มีทุ่งนาแบบมีข้าวยังอยู่ครับเพื่อนๆยังไม่เกี่ยวเพื่อนสามารถ มาชมได้ อยู่ครับเพื่อนๆยังประมาณได้อีกหลายวันครับเพื่อนๆประมาณเป็น ครึ่งเดือนอีกครับเพื่อนๆสามารถมา ชมบรรยากาศได้ครับเพื่อนๆ ข้าวก็ เหลืองเต็มทุ่งนาเลยเพื่อนๆรวงข้าวเหลืองเต็มทุ่งนาเลยสวยมากเพื่อนๆกลิ่นของข้าวหอมมะลิโชยออกมาไกลมากเพื่อนๆ สามารถเดิน ดูได้ครับเพื่อนๆ ตอนเย็นๆ ตอนเช้าๆก็ได้ครับเพื่อนๆว่างตอนไหนก็มาได้ครับเพื่อนๆแต่ตอนกลางวันจะร้อนนิดหนึ่งครับ บรรยากาศเย็นสบายมากเพื่อนๆ ทางดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วตอนนี้ อากาศไม่ร้อนแล้วเพื่อนๆ อากาศเย็นจริงๆตอนนี้ อากาศเย็นมาก เดินเล่นได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนาแบบนี้ครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามให้กำลังใจช่องของเราด้วยครับเพื่อนๆเราจะนำ ภาพบรรยากาศดีๆคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับเพื่อนๆ